สวัสดีครับ อยู่กับเซลล์แชมป์โตโยต้าโคราช1988 ครับ วันนี้ก็จะพาไปดูเจ้า Fortuner ที่มาพร้อมกับออปชั่นล้นๆ แบบนี้นะครับ สายซิ่งห้ามพลาดเลย สายแต่งซิ่งแต่งแบบจรวดทางเรียบเซตนี้เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนเลยนะ ตัวยาง ยางนี่ที่เอามาโชว์นะครับ จะเป็นตัวของโตโยไทนะครับ Open Country ดอก RT ที่จะแบบว่าสายลุยหน่อยก็ใช้เป็นดอกนี้ก็ได้ หรือถ้าจรวดทางเรียบก็แนะนำเป็น ST3 ยางทางเรียบวิ่งถนนดำทั่วไปนะครับแม็กก็จะเป็นตัวขอบ 20 นะครับ เราก็มีให้เลือกหลายลาย วันนี้เรานำมาโชว์ก็จะเป็นของตัว X Galaxy นะครับ สีดำเงาแบบนี้ลายตัว Y ก้างปลาสวยๆนะครับ หรือว่าใครอยากได้ลายแบบนี้ก็มีนะครับ ที่ยอดนิยมก็จะเห็นว่าจะเป็นตัว TE37 นะครับ สีดำสี ทองแบบนี้มีครบทุกสีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นภายในกันซะหน่อย เอ้ยไม่ใช่ภายในโทษที ออปชั่นเรื่องของช่วงล่างนะครับ ขอเรียกได้ว่าอันนี้เรา collab นะครับ เราเป็น partner กับทางร้านทิดออสด้วยนะครับ ที่มีชื่อเสียงคาลิปเปอร์เบรกนะครับของ Brembo นะครับ แต่นี่เราขออนุญาตปิดตัวหนังสือไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางสื่อนะครับ ก็อาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้เราก็ต้องขออนุญาตปิดเอาไว้ แต่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ ปั๊ม Brembo ตัวนี้จะเป็นคาลิปเปอร์ด้านหน้านะครับ ที่เป็นตัวใหญ่ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 pot นะครับ แล้วก็เป็นด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 pot นะครับ เป็นตัวเล็ก เป็นสีแดงแบบแดงแก้วสวยๆเลยนะ หรือใครจะเลือกเป็นสีเหลืองสีทองอย่างนี้ มีให้ทุกสีนะครับ เยอะมาก แล้วก็มาพร้อมกับตัวจานนะครับเซรามิก high carbon โอ้ มีน้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็มีความสวยนะครับ ลงตัวมาพร้อมกับ hub สีแบบไทเทเนียมนิดๆนะครับ ประมาณนี้ก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะครับ ใครที่อยากเล่นสีออกแบบฉูดฉาดหน่อยก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ตัวนี้ ไซส์จะเป็นตัว 18Z เนาะตัวนี้วงของจานก็จะอยู่ที่ 380 นะครับ โอ้ หนักเอาเรื่อง แล้วก็มาพร้อมกับตัวสายถักนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เรามีประสิทธิภาพในการเบรกที่ดียิ่งขึ้น เรื่องของสายที่มันจะต้องบวมหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่มีผลต่อการเบรกนะครับ ก็ตัดปัญหาไปใช้เป็นสายถักแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ผ้าเบรก Nexter ครับ นี่มั่นใจได้เรื่องของคุณภาพในการเบรกตัวนี้เลย แล้วก็จะมีน้ำมันอีกนะครับ เซตนี้เอาไปเลยจบๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปดูชุดของช่วงล่างนะครับ จัดทรงกันบ้างก็จะเป็นตัวที่เรานำมาโชว์เป็นเซต Queen Series นะครับ หน้าเป็น Queen Series ปรับ 16 ระดับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น Piggyback ปรับ 8 นะครับ เราก็ใส่กันเป็นประจำอยู่ละ แล้วก็มาพร้อมกับสปริงโหลดของ Progressive นะครับ ก็โหลดลงประมาณ 2 นิ้วโดยประมาณนะครับ และยังไม่พอยังมีในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Profender เช่นเดียวกัน นะครับพาชมประมาณนี้ครับรีวิวกันเต็มๆเดี๋ยวมีรถคันไหนตกแต่งอัดเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็วันนี้ Toyota Corolla 1988 รับดูแลจบนะครับรับประกันให้ด้วยนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับเรื่องเบรกนะครับ collab กับทิศออสนะครับฝากร้านทิศออสด้วยครับวันนี้เซลล์แชมป์ลาไปแล้วครับขอบคุณครับ